สวัสดีครับ ผมชื่อต้น เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง อายุ 19 ที่ใช้ชีวิตแบบปกติสุขทั่วไป แบบที่เด็กมหาลัยเขาใช้กันอะ ผมก็ happy ดีนะกับชีวิตแบบเนี้ย แต่ความฝันของผมกลับว่างเปล่า คือแบบคุณ get ปะ แค่เรียนไปวันๆ จบไปก็ทำงานที่ตัวเองไม่ชอบไปตลอดชีวิต อย่างนี้เหรอ แม่งเซ็งว่ะ
พี่ครับขาตั้งครับพี่ขาตั้งนะ
เธอขอโทษนะ คือว่าไอ้ตึก ตายละขนาดเทอมแรกยังจำชื่อตึกไม่ได้เลย
เธอหลงเหรอ
อืมเมื่อกี้เดินมาจากห้องน้ำอ่ะ เดินไปเดินมาเทอมแรกยังจำไม่ได้เลยอ่ะ
อืมปีหนึ่งก็งี้แหละใครๆก็หลงกันทั้งนั้นอะขนาดเรายังหลงเลย
ขอนั่งด้วยนะ
อืม
เธอชื่ออะไรอ่ะเราชื่อแพลวนะ
ชื่อแพรวเหรอชื่อเหมือนแม่เราเลยอะ เราชื่อต้นนะ แม่เราอะเคยเรียนมอนี้ด้วยดิ เขาบอกว่ามันมีเรื่องลี้ลับด้วยอะ เกี่ยวกับห้องน้ำหญิงอะ เขาบอกว่า ถ้าใครหลุดเข้าไปตอนดึกอะ เขาจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลยอะ
<sighs> เรื่องผีอีกแล้วเหรอโรงเรียนเรามีเป็นร้อยๆเรื่องเลย
ผีเผลออะมีที่ไหนกันไม่มีหรอก เขาพูดไปงั้นแหละ
พอพูดถึงเรื่องแม่วันนี้ถูกแม่ใช้งานทั้งวันเลย
เนาะ
อืม
จริงอะ
อืมให้ทำงานอะไรไม่รู้เยอะแยะบริหารกล้ามเนื้อมั้ง นี่ก็เย็นแล้ว ทำไมยังไม่กลับอีกเหรอ
เหลืออีกสักพักแหละเพราะว่าอ้างแม่ว่าต้องมาเคลียร์งานอะไรเลย
ไร้กาจยืมไปใช้นะ
อืม
แล้วไอ้งานพวกนี้เนี่ย เครียดแทนเลย
โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็เป็นพวกแลบแล้วก็ทดสอบชีวะแหละ
โหเรียนยากจัง จบไปอยากเป็นอะไรเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ตลกละ
ไม่รู้จริงๆ
ขอนั่งด้วย
อืม
เธอไม่มีความฝันที่ชัดเจนเลยเหรอ
ไม่มีเลยอะ
อืม
แล้วเธออะไม่มีเหมือนกันเหรอ เราก็อยากมีพรสวรรค์เหมือนคนอื่นเขาบ้างอะ
อืม
เราก็อยากรู้ว่าเราอะถนัดทางไหนเหมือนคนอื่นเขาอะ เราจะได้มุ่งไปทางนั้นเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะเราอิจฉาคนอื่นจังเลยอะ
อืม ไม่เป็นไรนะเธอรู้ปะคนเราอ่ะมีความฝันเป็นของตัวเองอยู่แล้วสักวันหนึ่งเธอก็ทำได้อยู่แล้ว
แต่มันจะดีเหรอแพลวตอนนี้เรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองแหละ
เอาน่าเธอทำได้ แต่เมื่อเธอไม่มีวันที่ยอมแพ้ยังไงเธอสักวันหนึ่งเธอก็ต้องทำได้
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรไว้เจอกันนะ
แล้วเจอกันแพลว
เอ้า นี่มันรูปเราตอนสมัยอยู่มหาลัยนี่มาอยู่ห้องต้นได้ยังไง